สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋นะคะ กับช่องฟอร์ดเก๋ Channel ฟอร์ดเจริญนครนะคะ วันนี้เก๋พามารีวิวนอกสถานที่นะคะ กับเจ้า Raptor เครื่องยนต์ดีเซล ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะคะ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo คันนี้เลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ สิบ speed นะคะ วันนี้เก๋จะพามารีวิวนะคะ สมรรถนะของตัวรถ Raptor คันนี้เลยนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะสมรรถนะนะคะในการขับขี่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เก๋ด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
มาค่ะ วันนี้เก๋พามาดูเจ้า Raptor ดีเซล เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร เครื่องยนต์เป็น Bi-Turbo มาดูในส่วนของการขับขี่นะคะ อัตราการเร่งแซงภายในห้องโดยสาร ให้ความนุ่มนวล ระบบความปลอดภัยก็จัดมาเต็มเลยค่ะ โช้คอัพฟอก สองจุดห้า แบบไร้วาล์วนะคะ ที่ปรับอัตราการดูดซับแรงสั่นสะเทือน พร้อมดิสเบรกทั้งสี่ล้อ ให้ความนุ่มนวล หน้าจอกลางเป็นแบบสัมผัส สิบสอง นิ้ว หน้าจอดิจิตอลเรือนไมล์เป็นแบบ สิบสองจุดสี่ นิ้ว ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ มาพร้อมกับการปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง เจ็ด โหมดเลยค่ะ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถหลังจากการชน ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง พร้อมด้วยมีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศา ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลังนะคะ ก็คือมีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่าง พร้อม Stop and Go ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ลูกค้าท่านใดสนใจ test drive หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ เจ็ดหนึ่งสาม หนึ่งแปดแปดแปด แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ
จากการพาทดสอบนะคะ สมรรถนะนะคะของเจ้า Raptor ดีเซลคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันนะคะ การใช้งานนะคะ หรือว่าอัตราการเร่งแซงนะคะ เป็นไงคะ ตอบโจทย์ลูกค้าไหมคะ ถ้าลูกค้านะคะท่านใดสนใจนะคะ ในตัวของ Raptor นะคะ หรือจะเป็นรุ่นอื่นนะคะ ทักหาเก๋สอบถามเพิ่มเติมนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ ให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็ส่งมอบรถนะคะ ให้ถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะคะ เก๋ฝากเบอร์ไว้นิดนึงนะคะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford Gate Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เก๋ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ ไปก่อนค่ะ